นี่ เอาละถึงเวลา นี่ พอฉันเอาธนูเข้าไปแล้วก็ ยิงยิงยิงโอ้โห สุดยอด เอาละฉันยิงโลเลย มาไอ้เจ้าหัวกะโหลกบ้า ตาสัตว์นี่ เอาละทุกคนช่วยกันช่วยกันเป่าเป่าเป่า เอาธนูไป เอาระเบิดไป ไปซะ เอาล่ะจัดการมันเลยจัดการมันจัดการมันยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลย พนักระวัง creeper นี่ โอ้ยมันจะระเบิดแล้วเว้ยโอ้ โอ้ โอ้ โห เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ห้องข้างในอันนั้นเอ้ย เดี๋ยวดูคุ้นๆ ฮะวันนี้มีอะไรเล่นบ้างโอ้โหสบายจริงๆเลยแล้วฉันไปเที่ยวไหนดีน่าเดินเลยก็สัก เออเดี๋ยว แล้วอันนั้นคืออะไรฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้มันบล็อกหญ้าเหรอ วางก็ได้ทำได้ก็ได้เหรอแล้วอันที่สามคืออะไรไม้เหรอ วางก็ได้ทำอะไรก็ได้อันนี้มันไม้สุดยอดไปเลยในที่สุดฉันก็สร้างบ้านได้สักทีนี่อันไปเกมไหมคะนี่นะทำอะไรอ่ะเนี่ยสร้างบ้านสร้างบ้านโอ้โหนี่สร้างบันไดสร้างเตียงสร้างเครื่องสร้างแล้วก็สร้างดอกไม้แล้วสร้างรูปภาพเป็นไงมาชั้นสุดไหมล่ะ เฮ้ยน้าส้ม แล้วนี่มันอะไรฉันจะแสดงให้ดูอะไรเหรอ เนี่ยโอ้แล้วไงต่อ เนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะส้มขอยืมหน่อยนะเออ โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวก่อน เอา โอ๊ย แล้วฉันทำไงดีวะเนี่ย อย่า โอ้ โอ้ โอ้ทำอะไรด้วยเหรอโอ้ โอ้ย อันนี้มันเฮ้ยหยุดโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยไอ้ยา โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกิ่งไม้อ๋อใช่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ อ๋อได้ที่คนมาแล้ว นี่ขุดขุดขุดนี่ฉันเนี่ยฉันอยากจริงๆนี่นาเซลเอามาดูข้างหน้าสิอะไรเหรอ โอ้โห แล้วของนายเนี่ยนะเขียวยอดไปเลยบ้านของนายมันกากมากเลยสุดว่าของฉันสวยมากเลยเป็นไง เก่ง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 เป็นไงว่าฉันสวยไหมล่ะ นายแบบนี้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเอามานี่เอาดิ เนี่ยฉันสร้างยาก เอามาเลยระวังระวังนี่ ไอ้ยาเนี่ยเนี่ย เอาเอือดเป็นไง ฮะเป็นไงล่ะฮะฮะ ฮะเอามานี่เอา นี่ อะไรมาเนี่ยอะไรเหรอฟลิป โอ้มีแสงด้วยเจ๋งเลย ว้าวสีชมพูด้วยสุดยอดไปเลย เอ้ย อะไรเนี่ยผมขอไปสร้างวันที่เนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวปีนขึ้นมาดิ โอ้โหสวยมากเย้ เอาพ่อนายสวัสดีนะแดงพ่อนายอันนี้มันอะไร นี่ฉันมีของมาให้ของอะไร เนี่ยมานี่มาดูไหน ฮะเดี๋ยวนะนั่นมันนายเป็นไรเปล่า คนรักของข้านายเป็นไรเปล่า เดี๋ยว โอ้ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ยอดไปเลยน้ำของฉันนายแดงนายเป็นอะไรของรักของข้านายแดงโอ้ โอ้ฉันถูกลงขังนี่โอ้ เอาไปกินโม ลาก่อน เอา ช่วยด้วยใครได้ช่วยที โอ้ คนไม่เป็นนั้น เราต้องไปจัดการคนนั้นเอาเดี๋ยวพาฉันเอาไปก่อนสิเอาในขังไว้ เออเปิดเออเปิดเออเปิดไม่ได้แข็งตายโอ้ อะไรอะที่ขุดเอาที่ขุดไปอ๋อใช่ นี่ โอเคที่ขุดเอาไปขุดเหล็กนั่นได้เลย เรียกอะไรเหล็กเหรอ เอาเหล็กมานี่เอาไป โอเคเอาที่ขุดไปเอาขุดอันนั้นนี่ขุดเอาไป นี่ โอ้โหสุดยอดเอามานี่เอา เพราะอะไรก่อนเอามานี่เอามานี่ เอาล่ะเอาเสื้อ เหรอ กางเกงโอเค รองเท้า หมวกไป เยี่ยมเลยดีมากเอาล่ะไปกันต่อ รับทราบเย้ อันนี้มา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เหนื่อย เฮ้ยไม่เป็นไร กางเกงเสื้อรองเท้าหมวกอ่ะเดี๋ยวมีวัสดุมาส่ง มันเยอะกว่าเดิมอีกก็ได้ สร้างไม้สร้างธนู โอเค แล้วก็สร้างไม้ธนู4 อัน อันนี้อะไรโอ้ชุดเยอะมากเลย อันนี้เป็นที่ขุด ระเบิด ดาบธนู โอ้อาวุธเยอะมากโอเคพวกเราถึงเวลาไปช่วยได้แล้วไปกันเลย เอาล่ะทุกคนถึงเวลาแล้วล่ะเอาล่ะไปช่วยด้านในกันเลยไป เย้ โอ้อะไรที่ไหนไม่รู้สิที่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมที่นี้มันโล่ง ไม่รู้ ฮะพอแล้วมั้งอ๋อ เมื่อกี้ตัวอะไร เฮ้ยซอมบี้นี่ โอเคทุกคนถึงเวลาจัดการแล้วจัดการมาเลยเย้ ยา อ้อ อ้อ เนี่ยเนี่ย เนี่ยตาย เนี่ย เนี่ย จัดการสามีเสร็จแล้วไปกันต่อปิด เฮ้ยระวังตัวหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยน้าส่งระวัง โอ้โหมาสองตัวนี่แน่เลย ไปกันต่อ นี่มันที่ไหน นี่จัดการ นี่ เฮ้ยคนไหนระวังอ๋อจะเอ๋เหรอ ไหนจัดการตัวเล็กเหรอถูกต้อง จัดการเรียบร้อยโอเคเราไปช่วยนายกันเถอะ ไปกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยสวยอะสวยสวย ครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ยไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยอะไรอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน แพ้วันนี้มีอะไรเล่นบ้างเดินสบายดีจริงๆเลยแล้วเราไปเที่ยวไหนดีนะเดินนี่ก็สนุกไปเที่ยวที่ไหนก็สนุกดีเอ้ย แล้วอันนั้นมันคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวช่องเกมคุ้นๆนี่มันเกม Minecraft นี่นะอันนี้มันบล็อกหญ้าเหรอวางก็ได้เหรอทำได้ก็ได้เหรออันนี้สามคืออะไรไม้เหรอวางก็ได้ทำอะไรก็ได้เหมือนกันอันนี้มันไม้สุดยอดไปเลยในที่สุดฉันก็สร้างบ้านได้สักทีนี่อันนี้เป็นเกม Minecraft นี่นะทำอะไรอ่ะนี่สร้างบ้านสร้างบ้าน เนี่ยสร้างบันไดสร้างเตียงสร้างเครื่องสร้างสร้างดอกไม้สร้างรูปภาพ เป็นไงสวยเวลา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกันเล่าข่าวนะคะ
อะไร อันนี้มันอะไร ฉันจะแสดงให้ดูอะไรเหรอนี่ นี่โอ้ แล้วก็นี่โอ้โหสุดยอดไปเลยนะสร้างขอยืมหน่อยนะ
ค่ะทันเหตุการณ์ข่าวจริงทันเหตุการณ์พึ่งพาได้ กับพี่หนุ่มกรรชัยหมวยอลิส
ว้าวสุดยอดไปเลยฉันขอเอาไปสร้างก่อนเอาข้างในเดี๋ยวก่อนเอา โอ้ ยเดี๋ยวฉันจะทำไงดีมาเนี่ย
ภาษีและ
ไอ้
เคยค่ะ
เอาทำได้ด้วย โอ้เหนื่อย เอ้า ฉันเก็บไม้เหรอ เฮ้ย ไอ้ อ๋อ นั่นมันกิ่งไม้เหรออ๋อใช่ละ อ๋อได้ที่ขุดมาแล้วนี่ขุด นี่ฉันเนี่ยขยันจริงเฮ้ยนายต้องออกมาดูข้างนอกสิอะไรเหรอ โอ้โหคนนายนายเขียว ยับไปเลยบ้านของนายเนี่ยมันไม่สวยขนาดนี้เลยสวยบ้านฉันสวยมากๆมากๆเลยเป็นเก๋ๆมันยากมากฉันสวยไหมล่ะฮ่า นายสุดยอดไปเลยเอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเนี่ยฉันสร้างยา เอามาเลยมาเนี่ย
ภาพของสกที่ตั้งวงเสวนาทางการเมือง
สร้างไม้ที่ อ๋ออ้าวเดี๋ยวไปแล้ว
ที่เปิดเผยโดยเพจชมรม
ไม่เป็นไรสุดเบล่า
ต้านทุจริตประเทศไทยค่ะ
เนี่ย ไอ้ยะ
เมื่อวานนี้
อ้าว
มากนะคะ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
โอเค นี่ขอสร้างนี้บ้าง
สกเหล่านี้
อะไรอ่ะ
อะไรกันอยู่
อะไรเหรอ
คือจากเพจเนี่ยบอกว่าเครือข่ายมีการรายงานพบเห็นความผิดปกติในการตั้งวงเสวนาทางบ้านเมืองของสก
ปลึบ มีแสงเลเซอร์ด้วยสุดยอด แล้วถ้าเปลี่ยนนี้ล่ะ มีสีชมพูด้วยสุดยอดไปเลยว้าว
อาจจะเป็นโครงการแนวคำนวณตัวเลขทางจินตคณิตก็เป็นไปได้
อันนี้อะไร มีของมาสร้างมาที่นี่วะเนี่ย ไหนปีนขึ้นไปดิ โว้สุดยอดมากสวยมากเย้
ดูจากมายังไง
อะไรสวัสดีคนนั้นอันนี้มันอะไรอ่ะ นี่
ของอยู่บนโต๊ะค่ะใช่ชัด
ฉันมีของมาให้ของอะไรนี่นะ นี่มานี่มานี่
ค่ะ เรามีการตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าแล้วที่เห็นเนี่ยเป็นสกเขตไหน
ไหน ฮะ เดี๋ยวนะ
ได้รับการยืนยันนะคะว่ามีสกอย่างน้อย 4 คน
นั่นมันได้เป็นไรหรือเปล่า ของข้าได้เป็นไรอ่ะของข้า
มีสกเขตบางรักค่ะคุณวิพุธศิวอุไร
อ้าไม
ท่านนี้เป็น่รองประธานสภากทมคนที่ 1 มีสกเขตวังทองหลางคุณอนุรักษ์เลิศวัฒนาไพบูลย์
สุดยอด นี่มาของฉัน นาแดงนายโอเคไหมของข้า นาแดงอย่าพูดคำนี้เลย
ยังมีสกเขตบางคอแหลมค่ะคุณประวิตรเทพยานนท์
โอ้ ยฉันต้องขัง แก
คุณ
ระเบิ
สองพละรวิ
ด
สกเขตบางกะปิ
ลากาละ
นะคะทีนี้เราก็ถามไปที่เจ้าตัวค่ะ
เอา ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
วังทองหลาง อนุรักษ์นี่ใช่วัง
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
ท่าน
เราต้องไปจัดการไอ้นั่นก่อน
ตำแหน่งตรงนั้น มันพื้น
เดี๋ยวถ้าจะเอาไปก่อนสิเอานายขังไว้
อยู่แล้วเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์อะไร
โอ้ย
คุณอนุรักษ์ชี้แจงแบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ
เปิดไม่ได้นะแข็งตายตัว
17 ธันวาคม
ขุดไปที่ขุดเหรอเอาไป
และเป็นข่าวใช่เป็นข่าวเมื่อวาน
ขอบคุณ
18 ธันวาคม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเป็นการไปทานอาหารด้วยกันที่บ้านเพื่อน
นี่เอาที่คนนี้อันนี้ไป เอาไปขุดเหล็กเลยได้เลย
ไม่ได้เจอกันมานานค่ะก็ไปทานอาหารที่บ้าน
ปึ๊บ ปึ๊บ
ที่สุขุมวิท 12 เป็นบ้านของพี่นิกรสัจเนล
เฮ้ยอันนี้อะไรเหล็กเหรอ เอาเหล็กมานี่เอาไป
ค่ะ
โอเคเอาที่ขุดไปเอาไปขุดเพชร
ตากทมหรือนายพิชาติไม่ใช่ค่ะ
นี่ขุดทำไมขุดไม่ได้มาแล้วมันไม่ได้
แล้ว นั่งทานข้าวด้วยกันไปหลายคนบางคนก็ไม่ได้เป็นสกก็มาด้วย
นี่ต้องใช้ที่ขุดนี่ เอามานี่ซะเอา
รวมแล้ว10 คน
มานี่เอา
นั่งทานข้าวกันแล้วดูด้านหลังอ่ะภาพที่เห็นเป็นการเชียร์บอลกันอยู่
มา อันนี้ เสื้อ
นี่จอ
แล้วก็กางเกง
ไทยกับสิงคโปร์
รองเท้า โอเค
ดูบอล
แล้วก็หมวก
ข้าว
เท่มากเลยขอบคุณเอาละ ไปกันได้แล้วเอาละรับทราบเย้ เดี๋ยว นี่อันนี้มา เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร อันนี้กางเกงเสื้อรองเท้าหมวกอ้าวเดี๋ยวมีวัสดุมาส่ง อีกแล้วเหรอก็ได้ ฉันสร้างไม้แล้วก็สร้างเชือกจะกลายเป็นไม้ธนูเอ้ยไม่ใช่ธนูโอเคสร้างอันนี้สี่อันเป็นไม้ธนูอันนี้ว่าอะไรเนี่ย เยอะมากเลย เยอะมากที่ขุดอ๋อธนูแล้วก็ระเบิดดาบโอ้โหอาวุธเยอะมากดาบเหรอเอาล่ะพวกเราถึงเวลาไปช่วยนาแดงแล้วไปกันเถอะ